น้ำปิงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขยะก็ตามมาอย่างมากมาย ทั้งท่อนซุงนะครับ ขนาดใหญ่ อันนี้อยู่ที่หน้าโรงน้ำแข็งนะครับ วังสิงห์คำ ดูนะครับ โอ้โห ขยะลอยมาเต็มเลยนะครับ บริเวณนี้กำลังขุดทรายขึ้นนะครับ เพื่อให้ระดับน้ำลึกลงไป น้ำจะได้ไหลทางสะดวกนะครับ แต่ขยะลอยมาก็เยอะมากนะฮะ เข้าใจว่าต้นน้ำนะฮะ แถวเชียงดาวนะครับ น้ำน่าจะขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำระดับน้ำนะฮะ ณ สะพานนครพิงค์นะครับ สะพานนครพิงค์บริเวณหน้าโรงน้ำแข็งวังสิงห์คำ ก็หลายคนก็มาตกปลากันนะครับ น้ำนองก็ปลาก็จะออกฝั่ง โอ้ ขยะก็ลอยมาเยอะมากนะฮะ ขยะก็มาเยอะมาก แล้วก็เศษไม้นะครับ ท่อนไม้ทั้งหลายนะ ลงมาเยอะทีเดียวนะครับ ถ้ายังขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็คงอีกวันสองวันนะฮะ เตรียมรับได้เลยนะครับ สายใต้เตรียมรับได้เลยนะฮะ ระดับน้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะเลยชนิดก็โอเค วังสิงห์คำเลย ลงน้ำแข็งรู้สึกขอแช่ไปเลย สะพานนครพิงค์เตเขาเลย ยานี่เสเลยกะตาลามาจาละแม่ขยะกันลาเวขยะกันลาเวข้อก็อีกสุตาดูที่ป่าสุดแต่กูที่ป่าเลยอย่าลาเวกับมาจาลอเลยเนี่ยนี่เสเลยโจ้ป้าก็วัดฟ้าห้ามจ้อยไหมเลยพระเย่เลยโจ้ป้าก็พระเย่ชอเชสชอเชเวแม่เลยใส่สชอเชเวเนี่ยนี่เสเลยอาโลโลโลขดยแม่เลยอีกตะลามาจาลิชคติลาตินีติญาเกตินีชคติตะลาก็เลยนี่เชนี่กก็เลยนี่นี่เชนี่กก็เลยกะถูตุลาโลเลยมหอพอติมแต่นี่กะตะลามาจาลอเลยแต่นี่เสเลยขยะกะลามาจาเมเที่ยวเกิดบาลาเลยเกิดบาลาลอแม่กะมากะที่มาสุเลย ป้าของงาบี้ป่าเลย งาบี้ป่าของเราไม่เลยงาบี้ป่าของ ข้าคือป่าป่าที่กามากามาสเลย โอ้ติเคตอย ขายปีล้อเลยขายปี เห็นไหมเลี้ยวปูจำจะมาที่เห็นไหม